เล่าเรื่องผีความลี้ลับ ชุดที่134ผีหวงเตียง เรื่องเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกทุกคนไม่ว่าผู้ดีมีจนก็ล้วนแล้วแต่หนีไม่พ้นในเรื่องนี้ อาตมาเองก็เช่นกันถึงจะดูแลสุขภาพอย่างไรถึงวัยที่ต้องยอมรับในเรื่องของสังขารมันก็ต้องยอมรับสภาพร่างกายของเรา หาใช่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าจะป่วยไม่เป็น พระก็คือคนเหมือนกันเจ็บไข้เป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา แต่อุบัติเหตุนั้น หาได้รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ ถึงเราจะไม่ประมาทก็ตามที ในเรื่องนี้หากมีใครที่ประมาท ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็คงต้องเผชิญกับความโชคร้ายที่เราไม่ได้ก่อขึ้น อย่างนั้นถือว่ามันเป็นเรื่องของเวรของกรรมไปก็แล้วกัน เสียงโครมดังสนั่น ร่างของอาตมาที่นั่งอยู่ในรถถึงกับหมดสติ เพียงเสี้ยววินาที ที่เห็นในตอนนั้นรู้แต่ว่างานนี้อาตมาคงถูกหามเข้าโรงพยาบาลแน่ อุบัติเหตุเป็นของธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้จริง แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ ร่างของอาตมาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในบ่ายวันนั้นทันทีด้วยความรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่างกาย ช่วงวินาทีแห่งความเจ็บปวดร่างที่ติดอยู่ในซากรถตอนนั้นอาตมารู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย หันมองคนขับรถก็พบว่าสงบแน่นิ่ง ตัวอาตมาเองก็รู้สึกเจ็บร้าวระบมไปทั้งตัว กว่าจะมาถึงโรงพยาบาลได้อาตมาก็สลบไปด้วยความเจ็บปวด บาดแผลที่มีมากพอสมควรตามร่างกายทำให้เสียเลือดไปไม่น้อย อาตมาสลบไปนานหลายชั่วโมงตั้งแต่ตอนบ่าย มารู้สึกตัวอีกครั้งในตอนกลางดึกเมื่อรู้สึกเหมือนว่ามีใครพยายามดันร่างของอาตมาขยับออกห่างจนร่างของอาตมาร่วงลงจากเตียงด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง เสียงดังโครม ร่างของอาตมานั้นตกลงจากเตียงกระแทกพื้นเสียงดังพร้อมกับเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง พระหนุ่มอย่างอาตมาไม่อาจจะสำรวมท่าทีของอารมณ์และก็ความรู้สึกได้มากมายนัก เมื่อร่างกายที่ตกกระแทกกับพื้นอย่างแรงสร้างความเจ็บปวดจนต้องร้องออกมา อาตมาขยับเปลือกตาที่หนาหนักหันมองไปรอบๆข้าง ชุดสีขาวในเครื่องแบบของพยาบาลที่ยืนมองดูอยู่ไม่ห่าง มีบุรุษพยาบาลช่วยกันประคับประคองร่างอาตมา ขึ้นมาบนเตียงอีกครั้งอย่างทุลักทุเลพอสมควร หันมองรอบๆห้องพอจะบอกให้รู้ว่า ตอนนี้อาตมานั้นอยู่ที่แห่งใด หลวงพี่นอนดิ้นขนาดตกเตียงเชียวหรือครับ คราวนี้ไม่มีทางตกลงมาแน่ บุรุษพยาบาลค่อยๆอุ้มร่างอาตมาที่ยังไม่พร้อมจะช่วยเหลือตัวเองได้มากนักขึ้นมานอนหงายกลายเป็นเด็ก ความรู้สึกยังคงเจ็บปวดไปตามร่างกาย เหลือบมองดูตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลอยู่พอสมควร มองดูรอบๆกายก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองตัวอยู่ อาตมาพยักหน้าเชิงบอกว่าอาตมาไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรนอกจากต้องการนอนพักฟื้นร่างกายที่เจ็บปวดระบมไปทั้งร่าง ความอ่อนเพลียทำให้อาตมาเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เสียงดังพลัก ร่างอาตมาหล่นกระแทกพื้นอีกครั้งหนึ่งในกลางดึก คราวนี้อาตมารู้สึกว่าน่าจะมีใครอุ้มร่างของอาตมาลงจากเตียงหรือไม่ก็ผลักร่างของอาตมาลงจากเตียง ความหวาดผวาเริ่มเกิดขึ้นในกลางดึก อาตมามองหาว่ามีใครในห้องไหมคราวนี้แต่ก็ไม่มีแม้แต่เงาของใครนอกจากอาตมาผู้เดียวในห้องของคนไข้ในยามค่ำคืนที่เริ่มน่าหวาดกลัวขึ้นมาทุกที จู่ๆบานหน้าต่างตรงหัวเตียงมันก็มีลมพัดเข้ามาปะทะร่าง อาตมาพยายามขยับตัวลุกขึ้นอย่างช้าๆรู้สึกเจ็บระบมไปตามร่าง เอื้อมมือหมายจะเปิดไฟในห้องให้มันสว่างมากขึ้นเพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ จู่ๆไฟในห้องดวงเล็กๆที่หัวเตียงซึ่งพอมีแสงสว่างให้อยู่บ้างไม่มากมายนัก มันก็ดับพรึบลงพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆความมืดสลัวเมื่อครู่กลายเป็นความมืดมิดเข้ามาแทนที่ อาตมาพยายามขยับเปลือกตาเพ่งมองไปรอบๆห้อง แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นตรงหน้า ความรู้สึกที่เห็นนั้นทำเอาหวาดผวาอยู่ไม่น้อย อาตมามองเห็นเหมือนคล้ายๆเงา มองดูก็คล้ายใครคนหนึ่งกำลังขยับเขยื้อนอยู่บนเตียงนอน สายตาจับจ้องไปที่เงานั้น เหมือนเป็นใครคนหนึ่งไม่แน่ชัดขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงนั้นทั้งที่เมื่อครู่มันยังว่างเปล่าอยู่ หากจะมีใครขึ้นไปนอนก็ควรจะเป็นอาตมาที่ควรจะขึ้นไปนอนบนเตียงนั้น ไม่น่าที่จะมีใครมานอนบนเตียงอาตมาได้ มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาด อาตมายังไม่แน่ใจนักกับสิ่งที่เห็นในความมืดม่านตาเปิดกว้าง ยังไม่ชินกับความมืดเท่าไหร่นัก พยายามที่จะเพ่งมองให้ชัดเจนในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า อาตมาคิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาดไป จึงเดินเข้าไปใกล้ๆเตียง สิ่งที่เห็นคือร่างของใครคนหนึ่งนอนนิ่งหันมาทางอาตมา จ้องมองด้วยแววตาที่ดูดุร้าย จับจ้องมองมา อาตมาขยับถอยห่างด้วยความตกใจ ร่างของชายผู้นั้นขยับ และจับจ้อง มองมาเสียงของเขาเอื้อนเอ่ยขึ้นท่าทีไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ทำเอาอาตมาตกใจอยู่ไม่น้อย
ออกไปนะ นี่เตียงของข้า ออกไป ไป ออกไป อย่ามายุ่งกับเตียงของข้านะ
น้ำเสียงดุร้ายท่าทีดูโหดเหี้ยม จ้องมองดูอาตมาแววตาเขม็ง ชายวัยกลางคนท่าทีแปลกๆแสดงอาการแบบนั้นออกมา อาตมาถึงกับผงะถอยหลัง ความมืดเริ่มชินกับม่านตาที่ปรับแสงพอมองเห็นใบหน้าของเขาผู้นั้น ใบหน้าบิดเบี้ยวไม่มีรูปทรงคล้ายหน้าของคนดูช่างน่าหวาดกลัวเสียเหลือเกินในสิ่งที่เห็น อาตมาขยับถอยห่างเมื่อร่างนั้นดูไม่เป็นมิตร แถมยังแสยะยิ้มเยาะอาตมาด้วยท่าทีน่าหวาดกลัว จนอาตมาต้องขยับถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยๆด้วยความหวาดกลัว เสียงดังโครม อาตมาถึงกับเสียหลักล้มลงไม่เป็นท่าอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องเข้ามาดันร่างอาตมาที่ยืนเก้ๆกังๆยังทรงตัวไม่ค่อยจะได้แล้วก็ล้มลงอีกครั้ง อ้าว ท่านลงมาจากเตียงได้ยังไงล่ะครับหลวงพี่ แผลหลวงพี่ยังไม่หายนะครับ เสียงบุรุษพยาบาลร้องถามอาตมาขึ้น ในขณะที่อาตมายังหวาดกลัวกับบางสิ่งบางอย่างที่เผชิญอยู่บนเตียงนั้น อาตมารู้แต่เพียงว่าภาพที่เห็นนั้นมันน่าสะพรึงกลัวไม่น้อย ส่วนไอ้เรื่องลงมาจากเตียงนั้น อาตมาคิดว่าไม่น่าจะเป็นอาตมาที่อยากจะลงมาแต่ก็ไม่ทราบว่าใครกันที่ดันที่ผลักอาตมาตกลงมาจากเตียงที่นอน ท่านลงมาทำไม ชายหนุ่มเอ่ยถามย้ำ อาตมาจ้องมองดูเขา แสงไฟในห้องสว่างขึ้นพร้อมกับความรู้สึกสับสน เมื่อร่างที่อาตมามั่นใจว่าน่าจะเป็นคนให้คำตอบในเรื่องอาตมาตกลงมาจากเตียงได้ จู่ๆกลับหายวับไปกับตาอย่างไร้ร่องรอย อ้าว แล้วคนที่อยู่บนเตียงเมื่อกี้หายไปไหนเสร็จแล้วล่ะ มีใครเห็นบ้าง เขาเดินออกมาตอนไหนนะ เห็นบ้างหรือเปล่าเข้ามากันน่ะ อาตมาถามทุกคน หันมองหน้ากันอย่างท่าทางแปลกๆแล้วก็หันกลับมาอีกครั้งจ้องมองอาตมา จริงๆนะโยม เมื่อครู่นี้ตอนที่โยมยังไม่เข้ามาในห้องน่ะมีคนมาไล่อาตมาและอาตมาคิดว่าคนคนนี้แหละที่ผลักอาตมาลงมาจากเตียง อาตมายังรู้สึกหวาดๆในท่าทีเมื่อครู่ที่เห็นชายร่างใหญ่ผิวเข้มใบหน้าดุดันจนดูคล้ายจะดุร้าย หลวงพี่ว่าไงนะ มีใครห้ามหลวงพี่นอนบนเตียงนี้มีคนผลักหลวงพี่ลงมาจากเตียงนี้ จะเป็นไปได้หรือใครจะกล้าทำกับพระกับเจ้าได้ลงคอ สงสัยหลวงพี่ละเมอหรือไม่ก็ฝันร้ายไปมั้งตอนนี้ผมว่าท่านขึ้นไปนอนบนเตียงก่อนเถอะครับก่อนที่แผลที่เย็บมันจะปริแตกออกมานะท่าน บุรุษพยาบาลดูจะไม่เชื่อที่อาตมาพยายามจะบอกว่ามีใครไม่รู้อยู่ในห้องนี้เมื่อครู่ อาตมาจำใจต้องขยับกายเมื่อบุรุษพยาบาลช่วยกันประคับประคองพร้อมกับร้องขอให้อาตมาขึ้นไปนอนบนเตียงอย่างเดิม อาตมาเอนกายนิ่งสงบรู้สึกเหมือนกับว่าอาตมานอนทับเข้ากับอะไรบางอย่างจนสะดุ้งตกใจ ขยับตัวกระเถิบด้วยท่าทีแปลกใจ ทั้งที่ในตอนนั้น มันไม่มีใครนอนบนเตียงนี้นอกจากอาตมาเพียงผู้เดียว มีอะไรหรือท่าน ทำไมไม่นอนล่ะ นอนเถอะท่าน นอนเถอะหลวงพี่ เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลพยายามขอร้องอาตมา อาตมาก็พยายามที่จะนอนแต่แล้วความรู้สึกที่หวั่นๆใจมันก็เริ่มทำให้อาตมากลัวมากขึ้น จู่ๆไฟฟ้าในห้องมันก็ดับวูบลงพร้อมกับเสียงหัวเราะของใครคนหนึ่งดังขึ้นในห้อง อาตมาเริ่มหวาดผวา ตอนนี้รู้สึกว่าห้องนี้เตียงนี้น่าจะมีปัญหาอย่างแน่นอน
ฮ่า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  บอกแล้วใช่ไหม ยังไม่เชื่ออีกเหรือ ฮ่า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 
เสียงหัวเราะลงในลำคอฟังดูมีอำนาจ เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหวีดร้องเสียงลั่น อาตมาเองรู้สึกเสียวสันหลังวาบเหมือนมีใครมาจับร่างของอาตมาดันลงจากเตียงอยู่เรื่อยๆ เมื่อมีใครไม่รู้หวงห้ามอาตมา อาตมาก็ไม่อยากที่จะล่วงเกินในสิ่งที่หวงห้าม ความหวาดกลัวห้องนั้นเริ่มดูหวาดผวา อาตมานิ่งภาวนาจิตแผ่เมตตาพร้อมกับค่อยๆลงจากเตียงนั้นด้วยความหวาดกลัว จากนั้นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เข้าไปดูแลอาตมาในห้องก็พากันวิ่งกรูออกมาจากห้องนั้นแทบไม่ทัน เพราะรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ขนาดอาตมาเองเป็นพระแท้ๆยังรู้สึกกลัวจนไม่กล้าที่จะนอนพักรักษาตัวในห้องนั้นเตียงนั้นต่อไปได้ หลังจากที่ย้ายห้องมาพักอีกห้องอีกเตียงหนึ่งทุกอย่างก็สงบไม่มีใครมารบกวนอาตมาในช่วงพักรักษาตัวในห้องนั้น อาตมาสอบถามดูจากเจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลอาตมาที่มีอายุหน่อย เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเขาบอกว่าห้องนั้นน่ะ เมื่อหลายเดือนมาแล้วมีผู้ต้องหาคดียาบ้าถูกยิงแล้วก็มานอนพักรักษาตัวอยู่แล้วจู่ๆมีใครไม่รู้มาฆ่าปิดปากเขาที่โรงพยาบาลเขาถูกยิงตายบนเตียงนั้น ตอนนี้ศพเขายังรอการผ่าชันสูตรอยู่ส่วนมือปืนที่ยิงน่ะยังจับไม่ได้ ส่วนวิญญาณของเขาที่ปรากฏน่ะเคยมีคนมานอนพักรักษาตัว 2-3 รายเจอดี ไม่กล้าเข้าพักอยู่ห้องนั้น พอดีว่าวันนี้ห้องพักของโรงพยาบาลในช่วงหนึ่งที่หลวงพี่มาพักรักษาตัวเต็มก็เลยส่งเข้าพักในห้องนั้น ทำให้เป็นจังหวะพอเหมาะพอดีที่อาตมาได้มาเจอเต็มๆกับวิญญาณผีตายโหงหวงเตียงนอนในโรงพยาบาล คิดๆแล้วอาตมายังรู้สึกหวาดกลัวอยู่ไม่หาย ไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นรายต่อไปที่ไปพักรักษาตัวในห้องนั้น แล้วต้องอกสั่นขวัญผวาถูกยันตกเตียงลงมาเช่นอาตมา โปรดติดตามเล่าเรื่องผีความลี้ลับชุดที่135ในคลิปต่อไป